Sing it with me, everybody, let's go. 'Cause it's one, one, one for the money. It's two, 'cause two is for the show. It's three, three to get ready. Are you ready, motherfuckers? Are you ready? Let's go.
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox นะครับผม ซึ่งผมจะบอกว่า Roblox Plaza นี้นะครับ เป็นเกมที่มันมากนะครับผม มันจนระเบิดเถิดเทิงเวอร์ไปประวัติมันเวอร์ไปนะครับผม โอเค รีบกันเลย ถึงแล้วครับ แล้วก็มาให้ที่ตอนนี้นะครับ แล้วกูลืมว่ากดตัวไหน Welcome to condo เออ นี่ปะ save normal ก็ได้ นี่ไง สองศูนย์สามเมนูคริสนิวโอเค ชั้นสองห้องแรก โอเค ไปกันเลยนะครับผม ผมจะไปโชว์ห้องกันนะฮะ เออ ชั้นสอง นี่ห้องผมดูสตานสตานนี่แหละ มึงอย่ามาเที่ยวห้องกูนะ โอเค เมื่อกี้ก็ประสบปัญหาค้างนิดหน่อยนะครับ นี่ นี่ก็เมืองของเรา เอ้ย ใช่เปล่า ใช่ใช่ใช่ นี่ไงเพสโตเครื่องเสียงของเรา มีเพลงหลากหลายมากมายเลยนะครับ ผมมีเพลงหนึ่งที่ชอบ นี่ก็คือห้อง ห้องของผมนะครับ ซึ่งไอ้พวกหายมันก็คุยกันอยู่นั่นแหละ เต็มเซิร์ฟนี่กูแหลกไม่รู้เรื่องเลยเหรอ ไปด่าเขานะครับ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี นี่ก็ ผมซื้อบ้านหลายบาทนะ คอนโดนี่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เวอร์ไปเวอร์ไป เฮ้ยที่จริงห้องนี้น่าทำเป็นห้องนอน แต่กูเอาเตียงมาวางไว้ตรงนี้โอ้ยไม่ได้คิดเชี่ยเลยเลย นอ ไอหมานี่ก็ตามนะครับ ไปละ เราจะต้องไปซื้อของประดับห้องซะหน่อย เย้ฮะ เขาบอกว่าออกจากคอนโดแล้วมันก็จะ ไป ยูเชงคิดคอนโดนะครับผม เขาบอกว่า เอ้ยยูเชงคิดคอนโด เขาบอกเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนห้องให้นะครับผม ฉันจะเปลี่ยนห้องให้คุณ มึงจะไปไหนก็ไป นี่นะครับ รถไฟใต้ดิน นานๆทีได้นั่งครับผม หมามันทำอะไรวะเนี่ย นอ โอเค กูไม่นั่งแล้ว จะออก ไอ้สัตว์กูจะออกเนี่ย เชียวก็ วิ่ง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  วิ่ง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 อ้าวสวัสดีจอน มันชื่อจอนเหรอ มา มาลีกา มารีน่าเอ้ย ถูกแล้ว ใช่ อืมซื้ออะไรดี เออเออเออวันนี้กูมาช็อป ฮัลโหล what can what can อะไรครับผม อืม เราจะเอาอะไรไปไว้ที่บ้านดีนะ โซฟาปะ อันนี้มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว เตียงสองชั้น กูจะซื้อไปทำเพื่อ เดี๋ยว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 นี่มัน คือเหี้ยอะไรวะมันวะ อันนี้คืออ่างอาบน้ำเอ้ยเอาสักอันสักอันสักอัน นี่ หวังว่าถ้ากูซื้อไปแล้วมึงคงไม่ใช่ส้วมแน่นอน นะ เอ้ยอันนี้ งอ เฟี้ยวฟาวแต่มึงห้าสิบบาท โอ้สิ่งล้างจานซื้อไปแล้วนะครับ แม่งวางผิดข้างตลอดเลยเวลากูซื้อไป นี่คือตู้อะไรอ่ะไม่เข้า ตู้อะไรของมันและนี่คืออะไร โต๊ะบาร์ อ๋อสามร้อยแพงชิบหายเลย ไปซื้อรถมันดีเลย งอ โต๊ะ เราบอกนะแล้วก็โซควาโซควาควี่โซควาควี่ ผมว่ามัน น่าจะหมดแล้วอืม ประมาณนั้นอ่ะผมว่ามันน่าจะหมดแล้ว เราจะซื้อ ไอ้ กูจะซื้อไปทำไมเนี่ย เนี่ยอ๋อแบบ อันนี้ ต้องผู้มีชั้นเชิงโอเค แบ็กกลับกูไม่ซื้อแล้วตังค์จะหมด โอเคกลับไปบ้าน กัน เขาบอกว่าซื้อรถได้แม่งเวลาซื้อโดนแย่งตลอดเลย กลัวไปจอดหน้านั้นหน่อยโดนแย่งเลยสัตว์ นั่นก็ซื้อสัตว์เลี้ยงไม่ซื้อ แพงชิบหาย เกี่ยวอะไรกับแพงวะ โอ้ย ไม่เข้าใจจริงๆ โอเคเรากำลังจะไปแล้วแป๊บหนึ่งคอนโด เราอยากอยู่ชั้นสุดท้ายแต่ว่ามันเป็นห้อง วี ไอ พี แม่งใช้พีตั้งหมื่นหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับหมาตามมาเร็วๆหน่อย โอเคขึ้นลิฟต์กัน อย่าบอกนะไม่ได้ โอเคได้ เฮ้ยบอย บอย โอเค บอยมาคุยกับฉันก่อน มิคิดนิวทาวเวอร์คอนโดอ้าวก็สองศูนย์สามเดิม แสดงว่าสองศูนย์สามยังไม่มีคนจองโอเคบ๊ายบายขอบคุณไอ้ลุงปัญญาอ่อนอีกแล้ว ไม่มีใครมาขึ้นลิฟต์กับเราเลยนะ โอเคเข้าห้องเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาตั้งของกันนะจ๊ะ เมื่อกี้เราได้ ตู้อาบน้ำมาใช่ไหม เราได้ตู้อาบน้ำมา เออ เราจะวางยังไงดีเอาให้ดูมีชั้นชมนั่นไงกูว่าเออมึงเข้าไปนอนทำอะไรของมึงไม่เข้าใจ นี่กวาดกี่นาทีแล้ววะแล้วนี่มันคือตู้อะไร shower อ๋อ ตู้โชว์ ตู้โชว์ก็ต้องไว้ตรงนี้ดิ สมมติเราเข้ามาใช่ป่ะ ก็ต้องมีตู้โชว์ตรงนี้เลยนี่ดีกว่าอ๋อ โชว์อะไร โชว์อะไร โชว์อะไรได้มั่ง เออ R F G ลิอืม โชว์อะไรได้มั่งอ่ะเอ๊ะ Yeah ไม่ทราบว่าถ้ากูเข้าไปแล้วกูจะได้โชว์อะไรของมึงอ่ะ ไม่เข้าใจ โอเคแล้วก็มารอตรงนี้ยันเช้า อากาศกลางคืนมันหนาวก่อนห่มผ้านอนก็หลับฝัน นะพอไหมพอไหมพอไหม ทำไมมันแหลกจังวะ